ได้กินแล้วปะเนี่ย
บ่ บรรยากาศ
ก็ยังไปกลับได้ต้มแล้วปะเนี่ย
ที่น่ากินอยู่ไสวะ
บ่รู้ โอ้ย พ่อมันอยู่คนเดินอยู่
ผมแสดงว่ากินอยู่ ปลาหวาน
มึงเอาของมาแฝงนะไปอันนั้นนะ ยังไฟ ยังไฟให้มันกัด หมดเนี่ยมันกัดมัน คนหากะ ไปย่างผู้เดียว ไปย่างผู้เดียว ห้องกับแบบ
เบิ่งทายาว่าโลด
ปิดไฟ
สวัสดีครับแม่ง สวัสดีครับ
ทายากล้า
เอาไหม ไปหาไหม เอาละครับ ได้เวลามือปืนทำการแล้วครับ ตอนนี้ตะยังมากะ
มานะ นี่ตัวน้อยแท้
นี่ละ
แง้มันดี
ขนาดน้ำหนัก
เนี่ย จับเอาดินี่
น้ำหนักนะ
เออ
แง้งทางลูกชี้ย่างไปเก็บ แม่งทางอยู่ไส
อ๋อ ใส่ มันบ่ค่อยเห็นหรอก
ทางอ้อมไปไส
บ่มี ต้องขังมันยาวเด้ มีภาพ
เอาบ่ ตัวไหนบ่ เอาบ่ เอาบ่
เอารถปะ
ไปแมงกะบุก
ใส่กบบ่ฮะ
ใส่กบบ่
มันมันดิ
เออ กบแน่นิ้วเนี่ย ใส่บ่ฮะ
โอ้ เหยียบต้นกะเพรากันเลย
บ่ ใส่กบ ใส่กบในเนื้อนี่ไหม
เนี่ยกบอันนี้เนี่ย
ใส่กบในเนื้อนี่ไหม บ่ ใส่กบในเนื้อนี่ไหม
โอ้โห
หาเอาอยากติดกบอ่ะ ค่อยอันซอยได้สองสามต้น
เออ
ปัญหาเยอะ
สวัสดีครับ
เนี่ย เอากบว่ามันเนี่ย
มัน มึงพูดได้ไงว่ามันมันวะ
อ๋อ หาเป็นแนวตัว
เออ ยามมื้อคืนพอกแม่งเลย
เออ ไปได้หลายรถ หาลวก
สู้ก็ไปหานั่นถ่าดิ อันซุมมันซุมหยังวะ
เอาโทรศัพท์มันไม่ถ่ายอะ
โทรศัพท์มัน
มันผักนะ
เปิดแฟลชซื้อ
มันเป็น
ผักกะเพราอยู่นี่ดิ
กะเพรากับตะไคร้ นี่แหละกะเพราต้นหนึ่ง ทับมันตายสิเนี่ยกะเพรา น้ำเยอะก็โอ้ อันนี้
โอ้ นี่ละ
มันคือหลายอยู่เด้ แต่มันสกปรก โคตรหมิ่นเลย
เห็นแล้วพักลองเดียวเนาะน้ำ2 ทุ่มมา
โหอันนี้ไม่งัดไม่เฮ้
ตายปะ
บ่
ละเอารถ
เอ้า
เออลายงูตัวน่ะขึ้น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 
ไปฟังคุณ
ขึ้นเลย
งูป่าน้องเหรอ
กูกาเนาะ
กัดไปซื้อกระเจี๊ยบไปซื้อนี่แหละ
แต่ก็ตาย
กัดโผมันโปซื้อ
งูป่ากัดเจี๊ยบไปซื้อ ทั้งหมด ยิ่งนี่แหละ
อยู่ตรงกลางครับ
ไปฟังคุณดูไปฟัง
โอ้มาเกียอยู่บ้านมึงบ่
โอเคยัง
เกียร์อันมาเกียเอาป้อมมึงเก็บอ่ะ
บ่แน่ใจ
อยู่นี่มีบ่ ที่ใส่กู อยู่สวนน้าบ่
ใส่ได้กี่วะ
ยัง
อยู่ในน้ำอ่ะ
ตัดเอาเด้อโอ้ยกูทายไปทั่วละ
อยากเอาไอ้เหี้ย ถ้าแลนอนเอานะมันค่อยพลิกไง
เนาะมันนอนประเด็นเนี่ยกูเกลียดมันเนี่ย
รอดไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
คือเบิ้งเหรอ
แม่ง แบบ โอ้มือ <laughs> มันต้องมีหัวค่ำเฮ้ย
โอมพูนะไปพุ่นก้อนสุดก้อนนะมันมีอยู่
เนี่ยรอน้ำไหม้
มองมุมมันนะมันมีอยู่กูเอาไปได้
ขอบคุณเจ้
เออ
ใน
นี่เราอันนี้เดี๋ยวมาดูมันเป็นสุกวะ
บ่ปี หาเบิ่งเอา นี่ บ่เห็นแสงสะท้อน
พวกไอ้เมีย
เดี๋ยวนี่ละเห็น เลียไหม
เงินบ่เข้าเนี่ยกูเครียด
โอ้
เลี้ยหอยสิ
แม่
หอยอย่าง
สู้ขิดอะ
ไปดีกว่าหาปากกาก่อน กาเขากองกาหัว โอ้ไปอย่างนอกมือเนี่ย
สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
แต่มันแบบ
โอ้โห
หมานมือเนี่ย
มันนี่เนี่ย
ฮอตที่เนาะมองฮอตที่เนาะ
หัดในกับช้างประมาณนี้
นะครับ
เดี๋ยว
ไปเอากบหัว ลาลาถึงขั้นนะ
มา
กูอยู่บนคลิปบักโอม
พ่อวะ
เพียกลางๆเพียมงงูเพียค่อยไหล
โอ้โหวะ
ขอถ่ายคลิปจะไม่เศร้าแล้ว
เกิดวิเศษวะ
เพื่อนผมถ่ายคลิปจะมาแรง
เอามาเชียงเนาะ
เห็นเส้นล่างอ่ะไปลาวบนนี่ละเนี่ย
เขามาเขียนไทยตัวไหนก็ได้
นี่ โอ้เริ่มนอนแล้วนะครับยังไง มุดเลย
ฟังคุณอาก้ามึงถอดอีกฟังนึง ฟังหันละฟังเดียวกันหันเนี่ย แหมอยู่ตรงข้างคู่เนี่ยแถวๆฟังเปียอีกฟังนึง
อีฟังน้ำแฝงเสีย
นั่งไว้หา
เนี่ยต้นหน้าแฝงไหน
วิ่งใส่สุดยัง
คนเดินอยู่นี่
เกือบโอมตัวไหน เกือบเพียงเลี้ยงแม่
เนี่ยบักตาเอ้ยเนี่ยอีกคู่นึงอีกข้างนึงอ่ะ
มาอยู่คนละหม่องกัน
นี่ ครับดูผลงานครับ
อย่าผิดวูที่ลกมันยังวะ
ลองเรื่องงูนั่นกำคองูติ
อย่างวะติ
ว่าเล่นว่าเล่น
อะไรติ
โอ
เอาละวะเอาละวะ
้ ผมใจเกเร
สวัสดีครับ
หลายแล้วนะ
กบกระไหลแล้วได้ฮอกกระได
พอแล้วไป
พอแล้วล่ะ
เอาไปเอาบ่เอาไปจิ้มดึกกันไหม
เส
โอ้จิ้มหนึ่งยัง มาดึกกับมาม่าละฮะ
ข้ามไปซื้อ
เซเว่นบอสดิ มือบ่ บอสเซเว่น
เอาไปเพื่อรถเอาไปเพื่อดีกว่าบ่พอ
เขามีลูก
เอาตัวหน่อยเราไปเพื่อ
มีตัวน้อยแล้ว
เอาละ
ปลาข้าวหมอพุ่นนะ
มันเอายากแล้วปะเอากบพ่อพุ่นอ่ะที่คำ
โอมขึ้นโอม
นี่เด็ก
ขึ้น
เออละอี3 ทุ่มแล้วมั้งเนี่ยไปหอดเนี่ย
เงา23ไหม
บ่เสียบ่ล่ะ
กบใส่อะไรใส่
ได้ตัวนี้ยุ่ยก็
เนื้อใส่วะ
สองทุ่ม 22
หาเนื้อดู
หามันพ่อของดี
เอาโทรศัพท์ไหนไปไอ้ทุกทีไปหาเนื้อ
อยู่กัด
บ่ หาอย่างเงี้ยเนี่ยตักอ่ะ
แต่กบแม่ที่ถือไปนั่นสิ
โอ้ย
หัดเซียนด้วยนะ
ไปตักกูเป็นนะเสียนนะ
บ่เนี่ย
ทายแม่งเป็นชั่วโมงเลยวะบอกข้านะ
ยัง7 นาที
ว่าเป็นสารคดี
สารคดีโอ้หลายอยู่ แต่กูไม่ออกนั่นนะมันไม่ตัวน้อยหลายอยู่
นั่นนะ
อยากขึ้นยากพี่
ไปดึงแคมนะเฮ้ย
เกาะหยาเอาไอ้สัตว์
ปกไป
เนี่ยตัวนึงอ่ะ
ปลาพลเซียนนะครับ
แม่นบ่สายวะ
หมดใส่เนาะ
ไปกูเอาเห
เออของกูมาแล้ว
กูมันได้ลงแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นว่าตากำ
หาตัวไงไปสองตัว
แกะเสือกไหมแกะเสือกก่อน
แกที่หลุดตกก็ได้โดด
มันนะครับ
โอ้ย
มาลักกบบ้านดอกอมนะครับนี่ลักกบ
เขารู้เรื่องนี้
แกะเสือกนั่นเดี๋ยว
อย่าดิ
เอาไปแล้ว
อ๋อแก้นี่ปะ
เออแกะเนี่ยดึงดู มันมีอีกหม่องหนึ่งบ่
ตัวสับผมหลุดมือกูตกน้ำติ
ทีนี้โอ้โหมองของยากก็ต้องเข้ากันเลยดอก
กันได้บ่
แต่บอกกล้า
มันต้องเข้าไป
มึงเด็ดตัวหน่อยดิ
โอ้ตัวน้อยบ้า
ได้บ่
โอ
ตัวเดียวไห้วมั้ย
กากาไทยดูกากา
โอ้ยสองตัวตัวเดียวเซ
โอ้
อันนี้
ดีมาดูดีมาดู
ออกมาก่อนเดี๋ยวผมจับเลยถ่ายคลิปกัน
หาขาเอาแบ่งจะไทยมีคือไปจับ
เนี่ย
โอ้
ยวนไปทำท่าคุยคุกแม่
ตัดเอา
ถ้าตอนจับมา
ผมยังหลุดทางนอกดิผม
พอเอานะลุย
เคยสงสัยแล้วก็ตัวไงแท้วะ
โอ้เป็นอย่าง
โอ้ตัวมันไม่ใหญ่ปานใดวะซ้ำเนี่ย
กบน้าเนาะ
กำมาดีๆ
นี่ว่าเป็นไงดู
เออเดี๋ยวหาทางจับกัน
โอ้คือปะเนาะ
หักจับขาแม่งเลย
เออจับ
จับโซ่แม่งมือจัด
อย่าให้ตก ใส่
โอ้โห
ก่อนขาก่อน
คู่ไหนหายมันปิดคู่กันดิ
แม่นบ่ล่ะสวัสดีครับ
เหลือหักมึงหลุดมือนี่
เดี๋ยวหักเสียเวลา
ก็ไม่ยังไม่ดูยังไม่
โอ้มึงหักขาเม
ไปก่อนการฟังผมก่อน
ให้รู้เตี๋ย
ไป
กล้าว่าเข่าเกีย
สว่าง ถ้ารูปเตี๋ยวถ่ายให้หมอ
บุกอย่างเดียว
ปล่อยมันเรียนดู
มาสู้
ถ่ายคลิปพอ
มาเสือกโอ้โหใส่ดอกมัน
มาปันหมานครับวันนี้ฝนตกครับ
แหม
กบอะไรครับ
ใหญ่ครับใหญ่เนี่ยจนแบบจนค่ำแล้วกบเนาะ
โทรศัพท์ครับ ไอสัตว์ถ่ายคลิปอยู่
เออเป็นอย่างดอก
ใช่เนาะเพิ่น
เอาไว้กินเนาะ
3 หน่วยก็10 บาทละ
โอ้หน่วยไงปะนี่
วงอ๋อ310 บาทเนาะเพิ่งเอาหน่วย
ยังไฟดูกันยังไฟดูยังไฟดู
กูให้หน่วยละอันห้า
กันยังไฟดู
เราด้วยเนี่ย
ยังไฟ
310 บาทเนาะเพีย
โอ้กูไปขายเด้อ
สวัสดีทุกคนนะครับ
ทำหนังกูพ่อทำหนัง ทำหนัง
มา
เนาะเกลียดตัวนั้น
เอาเลยตาม
เนี่ย แม่มันจบนี่
ที่ไม่ที่กูเครียดเราก็กูจะลงไปเอามา กล้องกูมันถ่ายว่าได้วะ มันบ่มีแฟลช
มึงก็เอาแฟลชกล้องกู มึงก็ถ่ายกล้องมึงดิ เดี๋ยวเอาซ้อนกันให้เป็นบ่
มึงเห็นตา
กูไป
ร้านเพิ่นปิดแล้ว เขาก็มาเคาะบ้านเพิ่น <laughs> บ้านเพิ่นนั่นน่ะ
ให้มันได้กินกบนะ
เอ้ย อย่า
เปิดที่ร้านประจำของ
เดี๋ยวเรา
ไอ้คิดดีๆ เลย
เอาเลยมา บอกปืนมาครับ
จะลังเขาราคามันก็ค่า
ที่จริงประกันเป็นช่างกล้องเนี่ยนะ
เฮ้ย นี่ นี่ นี่
เสียบกูเสียบเด็กเนาะ
ห่อนเนาะ
เปิดไฟเองพร้อม
เอาเรื่อง
เรามาเสีย
เรื่องนะ หมูสับนะ ครับ
ต้มยำกุ้ง แต่ห่อก่อน
มีแต่คนเอาไปซ้ำนั่นก่อนก็ได้
เอาหลายๆ ลูก
ไม่งั้นกูดอก บิด บิด เสียแฟงเนาะ เสียแฟงเลี้ยงนี่น่ะ
กลับบ้านกูอะ
เดือนไหนเขายังบอก แดดเส้นนี้บ่
บอกว่าบอกกันนั่น
ไป ไป
ไป ไป ไป โชว์ใบพันดู
บาย เดี๋ยวกันนะ คำนวณเงิน
บอกเอาบ้านกูที่
แฟนดู แฟนดู เอาดู ของแฟนเอาดู
เขาไม่ได้จ่ายนะครับเนี่ย เขาไม่ได้จ่ายนะ
อย่าไปลง
เซ็นเซอร์ไว้นะ ไม่ช่างกล้องไว้
ไปอีก เอา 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 เอา
มาดูเลย โอ้ย มันมีรอยเดียวไปสาง
มันสุกสายอยู่เนี่ย เนี่ย ไปชี้เลย กดแต่ว่าเราเปลี่ยน
เสาไปสุก เสาไปสาหร่ายอยู่เนี่ย
บักหอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ่ายคลิป
นิ้วกูบังวะ
มานะครับ กินกบแซ่บๆ
อีกหน่อยครับ
กล้องคุณภาพ ต้องใช้โทรศัพท์สองเครื่องในการถ่าย
แค่เลยกูไหลบ่ออกมา
โคตรตึง
อาหารปักษ์ใต้สไตล์ชูลี่
เออเส้นหน่อยเส้นหน่อยสลายเสียบหลาย
ไม่ได้มักย่องดอก
เอาละ
โอ้โห
โอ้หลายไปครับ
เผ็ดปะเนี่ย
เผ็ดเลย
เผ็ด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 
จัดอะ
เอาหัวปีมาเซ็น
เออ
อีกปาด
หน่อยหน่อย
ปื๊ดดิ
เอาก่อน
เอาเรื่อง
ไปน้ำเลยบน
ปาดปาด
เอาน้ำบ่
เอาน้ำเข้าบ่
ถือน้ำบ่
ไหนก็ใส่รถ
หอมเลย
ถ่ายคลิปว่าเป็นชั่วโมงเลย
โอ้ที่ลังเป็นเครื่องมือผมจะ
บ่หอดดอกบ่หอดดอก ประมาณ5 นาที 10 นาทีอะ
โอ้โหโคตรเผ็ดเลย
เผ็ดเป็นหนัง
ผีมานั่งเบิ้งจุดจบไปเหี้ย
มึงกันเอง มึงกันเอง
มึงตัดลงหมดเลยอ่ะ
เออ กูมีเห็ดดอกยังเป็นการบ้าน
อ๋อคือกูเล่นมุกสนาตัดลงไง
มุกอย่าง
มุกไหม
มุกอย่าง
อ๋อเห็นเส้นลาย
เพลงทั้งคาบ
อร่อยเฉย
เดี๋ยว
รสชาติดีอธิบายไม่ได้ แค่มองตาก็รู้ใจ
ปลาร้าไหมปลาร้าขึ้นปลาร้าขึ้น
นี่ตา
น้ำเปล่าตัดเลี่ยนไหม
จะเรียนยัง
ชิมหลายใช่ไหม
หอมขึ้นหลายที
จะเสียบ
จังหลายเด้อนะครับออมกบเซฟก้าครับ
มาทานมาทาน
การันตีนะครับ
ชิมครับชิม
เอาเรื่อง
ประเภทคุณชัชวานครับ เอาดูครับชิมไหม
เอาเรื่อง
เอาเรื่องครับ
เนี่ยผัดดิผัดดิ
การชิมดูชิมดูมาปิดคลิป
โอ้อินเสิร์ตปุ๊บไปเลย
ปิดคลิปกินปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
มาครับมา
ผมเอามานะ
สวัสดีครับสวัสดี
กดเขียนะ
ไอ้กันอย่ามา
ของเละสุดของแล้วกัน
รสชาติเป็นไงครับ
หัว
สดสดสด
ปะโถ
โอ้คืออะไรเนาะผัดกบเด้ผัดกบเด้ออกงานลูกครับครับออก
โอ้โห มาครับ มาครับ
ดึกหรอ
แม่น
อืม
โอ้ แซ่บแซ่บ
ตายไปคิดใจพอดี
ผักอีเลือด
ไข่โน้มที่ไหน
ตอนนี้ไงนะ
ข้างใน ข้างใน
พริกมา พริกพี่น้องเบิ่ง
บั้งไฟแตกกลาง
กินเลย เครื่องมันน่ะแซ่บ
โอ้ โอ้ แท้ ไป
โอ้ นวลเน้น
ๆ เอาเร็ว อื้อหือ